สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบาสปัทมนันท์
มันเสียไปเลย
Official นะคะ
โอ้
เมื่อนี้ค่ะพี่น้องคะเขาสิเดินทางนะคะ
ย
ไปกทมนะคะ ไป วันนี้ไปที่ผับร้านซึ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้ไปอีสานลำเพลินค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้แห้ง แห้งเขาแบบ ตื่น
ทุกคนทุกคน
เหมือนนอนทิพย์แบบมันไม่ได้นอน นะคะ
กูแดกยังเข้าไปซะเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
เออเมื่อคืนนี้พระเอกเจมส์กินอะไรเข้าไปคะ
กูไม่รู้ท้องกูก็ใหญ่แต่ตอนเนี้ย จำไว้เลย
เอ่อ ผู้ทางหลังคนป่วยจะเพิ่งก็ปิดตาปิดตาดิเท่านั้นนะ
คนป่วยค่ะมันเป็นโควิด
เขากรุงเทพมันเป็นที่ละต้อง
นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นยังค่ะไม่ติดยุบท้องเขาก็มียาค่ะ
เซฟตี้
อันนี้ยา ยาธาตุนะคะ อันนี้ก็อันนี้ก็ยาธาตุคือกัน
มันคือนานมาแต่เดียวเนี่ย
เขาท่านได้แล้ว
หิวเข่าบ่ครับ
หิวตัว
นะ หิวค่ะ
เอาคือว่าท้องไข่กัน
ยังว่าท้องคือใครแต่กูกินยังจะได้มันขึ้นเนี่ย
นะคะพี่น้องคะตอนนี้กำลังเตรียมตัวเดินทาง แต่ว่ารอพระเอกเด่นกับนางเอกวิวนะคะ แต่ว่าตอนทุ่มอยู่นี่ใส่กิ้วไปแล้วหิวแห้ง ยังไม่ได้กินอะไรเลยจะเที่ยงแล้วนะคะ นี่ เขาสิไปฮอดกรุงเทพกะสิ ตีไปโซเฟอร์จุยกะสิตีไปประมาณ
ค่ะ
ห้าโมงแรงหาเอาหาชั่วโมงเหรอ
หลายชั่วโมง
ห้าชั่วโมงนะคะ บ่บ่ไก่ครับพี่น้อง บ่ค่อยไก่เพราะว่า ตะกี้กะตะบ่ตะกี้กะสิไก่อยู่เพราะว่า
สี่ร้อยกว่าโล
เดินทางอยู่โคราชแล้ว
เขาบ่ได้เที่ยวดู เดี๋ยวนี้มันก็แบบ ปุบปับนะคะ เอาเอาเป็นว่าพี่น้องนำไปเด้อพี่น้องบัดที่นี่ เดี๋ยวสิไป กินข้าวค่ะเดี๋ยวชมบรรยากาศกินข้าวค่ะพี่น้อง
วันนี้บรรยากาศ
ค่ะดิบค่ะ
วันนี้บรรยากาศจอดกินข้าวข้างทางครับพี่น้องครับ
ฮ้อนค่ะพี่น้องลงมาจากแอร์นะคะวุบเลยค่ะ ตอนนี้แบบหิวขอแห้งนะคะกำลังสั่งตำบักหุ่งลาบขมต้มแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ
บางนั่นไปก่อนไปก่อนดูนั่นมันไม่เปียก
บรรยากาศ
เอา
ลืมลืมอยู่นั่นแหม่
บรรยากาศ เพิ่นคือสิเมื่อยหลาย
เอา อันนี้ว่าไม่เจ้าของร้านเพิ่นนะคะ
อ่า
อืม
เพิ่นคืออยากนอนหลายเด้บุ
โอ้ไม่ออก เบื้องการแต่งตัวไปกรุงเทพ เบื้องแต่งตัวไปกรุงเทพ
นี่ครับ
ผู้เวีย ชุดไปกรุงเทพ
บ่ให้เกียรติเมืองกรุงเลย บรรยากาศบรรยากาศ กินข้าวข้างทางครับพี่น้องครับ
เรียนบอก ถ้าเจอไปมันก็หลายคนเนาะ
นี่บรรยากาศ กินข้าวข้างทางบรรยากาศนะครับร้านส้มตำไก่ย่างนะครับลาบขมต้มแซ่บ นะครับนี่ข้างทาง รอรอซีดาครับพี่น้อง นะครับ รอซีดา
น้ำเขาเลยเนาะ
อืม
อยู่แห้งค่ะพี่น้องตำซั่วแซ่บๆนะคะแบบอืม คั่วขนมเส้นขึ้นมาแล้วก็
สามสิบสี่องศา
เนี่ยง
อุณหภูมิ สามสิบสี่องศา
โอ้ยหอนคักสังกะสีนั่งเลยอะ
นี่บรรยากาศ
ปลาแดกก็เป็นแต่นัวค่ะ ถือกินปลาแดกแล้วค่ะพี่น้อง ปลาแดกแล้วไง
บรรยากาศนี่ร้านบรรยากาศข้างทางครับพี่น้องครับร้านส้มตำไก่ย่าง อืม บรรยากาศดีครับพี่น้องครับบรรยากาศร้อนๆ อืม อืม
แล้วแล้วเหรอ
นี่
เฮ็ดเองก็ได้ โอ้ยปุ้ย มีอย่างที่ถึงพลานลงมาสั่น มันเอียงได้ดิตั้งตรงเลยวันนี้ เพราะว่ามันเอียง
บรรยากาศ อืมธรรมดา อ๋อแล้วพี่น้อง
หลวงพ่อไปพักวัดอยู่บ่นี่
อ๋อคือเก่งแล้วเรียนอยู่บ่อยเนี่ย
แล้วส้มตำไก่ย่าง
บ่เสีย
อืมให้ดาบมามาแล้ว
ออกมาแล้วญาติกันแล้วบัดนี้ต้อมต้อม
มาแล้ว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 พี่น้องครับมาแล้ว
ญาติกันญาติกัน
อืม
โอ้เจ้าผมเหรอครับ
ตุลีตุลีตุลีมานี่
เอาเขาอีกจะพอเนี่ยครับเอาซอยเลย
มาเด้อลงสักก็ลงสัก
เฮ้ย
อืม
ว่าเป็นกู
หน้านี่ยังไง
ไม่ว่าบ่
มา เด้อ
มีลูกนี่อยู่
อุ้ย
ฮัลโหลจ้า มองครับ
ลุมเลยได้บ่
เวลา
จ้าจ้า
กิน ลุยเลย
เอ๊ะ จ้า อืมได้ได้กำลังจอดกินเขาว
เอา
จ้า บอบอ
ไม่สัน
จ้าเบอร์ผู้ใดก่อนอืม
บรรยากาศครับพี่น้องครับบรรยากาศบรรยากาศนี้อากาศร้อนๆ
แล้วก็ อ๋อโอเคค่ะ จ้าจ้า
ยอดสุดยอดนะครับพี่น้องบรรยากาศ
ไปส่งไปบ้านกันเลย
เขาเศร้า
จ้า
เศร้ามื้อนี้
เล่นของเธอ
อืม
โอ้แล้วมีหมองพักแล้วสองมือสามห้องแง่กันเอาพะนะ
เป็นไงแบบ
โอ้
ก็อย่ามานั่งก็อย่ามานั่ง
เรียกที่ออก
อย่าไปช่วยอย่าไป นี่บรรยากาศ
เสียพักกันด้วย
อืม
ตายไปเลยพนันว่าว่าหิว
ครับได้หมดครับ
พนันว่าว่าหิวเอาเอา
มามาพี่น้องมานะครับบรรยากาศกินข้าวแซ่บๆน้ำกันครับ
นี่กูนอนหลับเลยการตี
นี่
โอ้ เฮ้ยนะ
ใช่นะครับผมนี่บรรยากาศโดยรวมครับพี่น้องครับ บรรยากาศโดยรวมครับพี่น้องอ่าบางอันช่องของต้นเดมอนชัย Official กับคำผุนรมิตร Official ท่ายไปแล้ว
นะคะ
วันนี้จะเป็นของบาบาทัพนันนะครับ
แมนค่ะ
เอ่อนักเอกเข้ามาหลาหลาสุดมูนะครับ
โอ้นี่แม่
นี่ <laughs> บรรยากาศ บรรยากาศนี่ยูทูบเบอร์เฮาบรรยากาศ บรรยากาศโดยรวมนะครับวันนี้มาสองคันรถ นะครับ
พี่น้องครับ
<laughs> อย่านะครับอย่าเล่นซีซัวนะครับผมห้ามเล่นซีซัวนะครับ นี่นะครับพี่น้องเฮา มาฮอดมาถึงนะครับมองพักอยู่อ่าอันนี้สกอนนะครับจะไปร้าน
เขาอยู่สั้นไหนบัด
สั้นสั้นน้องเดมอยู่ห้องไหนบ้าง มีสองห้อง เออเลือกเอาเลยครับเออสองศูนย์หกนี่คือหมอลำถอดนะครับพี่น้องครับ หมอลำถอด นี่เมื่อคืนกับพ่อกันสองคนนี้โอ้ยเบี้ยหนาขนาดนะครับผม ข้านถามนะครับสองคนนี้นะครับ นะครับผม นี่
ล็อกรถ
อ่ะนางเอกบ้านลอกรถ
ฮะ
นี่ไปถือซ้อยน้องกันไป นะครับนี่คือบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับนี่
แล้วแข็งแรง
เมืองเมืองแต่ภูขานะครับผมโอ้โห นะครับ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้กำลังพักอยู่โรงแรมนะครับพี่น้องครับ นี่ ให้พี่น้องเบิ้ง เงาๆเลยนะครับบ่บ่ตัดนะครับบ่ตัดนะครับ นี่นะครับ ทุกครั้งนะครับเราต้องวัดอุณหภูมิด้วยนะครับก่อนที่เราจะเข้าพักนะครับ นี่ เขาบ่ตัดนะครับให้พี่น้องเบิ้งเงาๆเลยครับผมความรู้ปุ่มเป่าของพวกเรา นะครับ นะครับนี่ ผมทำผมทำหน้าที่ผมมาดีที่สุดนะครับผม นี่ บุคลากรเราวันนี้มา สิบสามจุดสี่ ท่านนะครับ นี่ ยาวๆเลยโอ้ มาทั่วปันมาทั่วคอนเสิร์ตนะครับ นี่ ก็มาลูกหมูเป่านะครับ ของพี่บินได้ห้องสองศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้องครับนี่เราจะแบ่งกันเป็นทั้งสามห้องนะครับ
ก็ดีแจ้งหนาด้วยกันครับ
อันนี้อดีตพระเอกยู่อ่าอ่าอ่าหนึ่งในสยามนะครับนี่คือพระเอกหนึ่งในสยามของเฮานะครับ โซเฟอร์กิติมศักดิ์นะครับเอา มาพ่ออีกช่องนึงนะครับผมมาพ่ออีกช่องนึงนะครับผม โอ้มาพ่ออีกช่องนึงนะครับ
เปิดประตูออกมาครั่บ
นี นี่
เสริมน้องใหม่
ช่องอันแฟนคลับช่องบัตรทำมานั่นครับผมเปิดประตูเลยเมื่อแรกตกใจครับพี่น้อง
ครับ ตกใจครับตกใจครับน้องโจครับโอเค
กินครับกิน
ซุปน้องไม่ส่ง่
นี
เอาสรุปแล้วไปเลย
ทายที่นั่นละจ้าบ่ต้องเข้ามา
บรรยากาศครับพี่น้องครับ
เบิ่งมานี่
นี่บรรยากาศ
ทายตาทายตาผู้อื่นเอาทายเจ้าของมานี่
ครับผม นี่ครับพี่น้องครับข้าวบนลูกเป่าครับเห็นได้ชัดเจนครับนี่
เอา
บรรยากาศ โอ้ ช่องเด็กตัวต้นไง
อุ้ย นี่หยัง
ครับนี่ครับ
กระจีดันกึ่งคักกึ่งแม่จะว่าสิได้
ขอบคุณครับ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 
แม่ละค่ะ อ่าน้องแกน
สียิ้มใส่กล่องใดเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ขอตัวไปแต่งหน้านะคะตอนนี้นี่
ใช่ใช่แล้วค่ะ พอก็ไปสวยคีงแล้วก็จะแต่งหน้า
ตอน โอเซวันนี้ลุกอะไรคะ
วันนี้รู้แบบว่า สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอย
อืมบรรยากาศนะครับ เอาตามกันเอานะครับพี่น้องเอาตามกันจะมาไว้สิเบิ้งไฟแล้วครับวันนี้พี่น้องนี่ถ้ามากินรอบกันนะครับพี่น้องครับ เอา ไอ้ผู้หนึ่งเมาเบิ้งอีกสองช่องให้ดอกไอ้ นะครับเพลงบินโอ้ยบ่ทายเบรกเบื่อเราเพลงบินเมื่อคืนเดี๋ยวถามเมื่อคืนแล้วนะครับไปหรอก นะครับ บรรยากาศนะครับโอเค เอา วันนี้เฮาสิ แต่งหน้าแต่งตา
โอ้ก็ได้
นะครับ
ตุปะ
นี่บรรยากาศ
มันเหลืออย่าง
สูบ่มีไม่ฟอยอัน
โอเค
ปวดเฮียนสิ
นะครับบรรยากาศโดยรวมครับ
นี่ก็คือนะคะบรรยากาศโดยรวมค่ะพี่น้องขานะคะ บรรยากาศโดยรวมของคำผุนร่วมมิตรทีมพระเอกนางเอกมามินิคอนเสิร์ตนะคะเอาเดี๋ยวน้องบาสขอตัวไปแต่งหน้าก่อนค่ะพี่น้องมาสิว่าท่านเพิ่นนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้สมีสกรคลิปหนาพอกันไหมค่ะ
ส่งจูบเลยครับ โอเค